พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
Tahini นะครับก็เป็นซอสสารพัดประโยชน์ที่มีงาเป็นส่วนผสมหลักแถมวิธีการทำก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับเอาไปใช้ได้ทั้ง dipping นะครับจิ้มกับผักราดสเต็กเอาไปเป็นซอสในแซนด์วิชหรือว่าเป็นน้ำสลัดก็ได้เหมือนกันครับเริ่มจากส่วนผสมหลักของเรานะครับวันนี้ใช้เป็นงาขาวของไร่ทิพย์นะครับผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์นะครับเขาผ่านกระบวนการคัดแยกผลิตแล้วก็บรรจุที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานครับทุกๆซองนะครับจะมีวันผลิตวันหมดอายุบอกอยู่นะครับชัดเจนเลยอย่างนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถมั่นใจได้นะครับว่าเรามีของที่ใหม่สดอยู่เสมอครับรูปร่างหน้าตาบรรจุภัณฑ์นะครับดูสะอาดสะอ้านครับเห็นด้านในเลยว่าคุณภาพเป็นยังไงปกติที่ขายอยู่นะครับก็จะมีเห็นอยู่สองขนาดครับหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็ห่อใหญ่ห้าร้อยกรัมครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมจะใช้ประมาณสองร้อยกรัมครับจริงๆแล้วนะครับเราสามารถนำงาขาวที่เราแกะออกจากห่อนะครับไปใช้ได้เลยแต่ว่าเราจะมาเพิ่มกลิ่นหอมๆนะครับโดยการเอาไปคั่วซะก่อนใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับให้พอแบบว่างาโดนน้ำทุกส่วนนะครับคนนะครับเล็กน้อยให้มั่นใจว่าไม่มีส่วนที่เป็นงาแบบแห้งๆยังไม่โดนน้ำอยู่นะครับจากนั้นเราเปิดเตาได้เลยครับช่วงแรกจะใช้ไฟแรงไปก่อนนะครับพอเดี๋ยวน้ำมันเริ่มเดือดนะครับเราก็จะค่อยลดไฟเบาลง พอตัวน้ำนะครับระเหยไปเกือบหมดนี้นะครับมันก็จะคั่วง่ายขึ้นนะครับงามก็จะเริ่มร่อนแล้วเราก็จะกระดกกระทะง่ายขึ้นนะครับอันนี้เราจะไม่คั่วจนสีเข้มนะครับแต่ว่าให้สังเกตดูว่ามีเป็นแบบคราบเงาๆมันๆนะครับคือน้ำมันจากตัวงามันเริ่มออกมานะครับก็คือว่าใช้ได้แล้วพอได้ที่อย่างนี้นะครับเราก็จะเทออกมาพักเอาไว้ให้หายร้อนนะครับเกลี่ยนะครับจะได้หายร้อนได้เร็วขึ้นนะครับในขั้นตอนการปั่นนะครับอาจจะทำให้เกิดความร้อนได้ง่ายครับเมื่องาของเราโดนความร้อนสูงๆนานๆนะครับจะทำให้งาของเรานะมีกลิ่นหอมลดลงครับบางครั้งทำให้เกิดรสขมด้วยเพราะฉะนั้นเราควรจะพักงาของเราให้หายร้อนดีก่อนนะครับตอนนี้งาของเรานะครับก็เย็นสนิทดีแล้วครับผมก็จะใส่ไปในเครื่องปั่นนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ปั่นได้เลยครับ ปั่นไปได้เล็กน้อยนะครับเราก็จะมาทำการปรุงนะครับด้วยเกลือยี่หร่าป่นนะครับน้ำมะนาวครับแต่ว่าจะใช้เป็นเลมอนก็ได้แล้วก็ใส่น้ำมันประมาณสี่ช้อนโต๊ะครับผมก็ปั่นต่อนะครับ ในระหว่างปั่นนะครับผมมีเติมน้ำเย็นจัดลงไปด้วยนะครับค่อยๆเติมทีละนิดแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับก็ใช้ระยะเวลาปั่นค่อนข้างนานนะครับกว่าจะละเอียดดีนะครับจากนั้นนะครับเราก็หาเป็นโหลแก้วอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็เทตัวทาฮินี่ของเราลงไปนะครับ นี่ครับแล้วเราก็ใส่ในภาชนะปิดสนิทนะครับไม่ให้โดนอากาศแช่ในตู้เย็นเนี่ยจะเก็บได้ประมาณเดือนหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวทาฮินี่เนี่ยย้ำอีกครั้งนะครับก็สามารถเอาไปทานเป็นน้ำสลัดก็ได้นะครับเอาไปทานกับสเต็กหรือว่าเอาไปใส่ในพวกแซนด์วิชอะไรก็ได้เหมือนกันครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ